สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ CHOKUN Channel นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มีโค้ดนะครับเป็นโค้ดอั่งเปา True Money Wallet นะครับจะมาแจกให้กับเพื่อนๆกันนะครับซึ่งสำหรับโค้ดที่ผมจะเอามาแจกเนี่ยจะมีจำนวนจำกัดนะครับมีเพียงแค่ 200 ท่านแรกเท่านั้นนะครับที่จะได้รับซองตรงนี้จากผมไปนะซึ่งโค้ดตรงนี้นะครับหลังจากที่เพื่อนๆกรอกแล้วเนี่ยเพื่อนๆจะมีโอกาสได้รับเงินสูงสุดอยู่ที่ 200 บาทต่อ 1 คนเลยนะครับตรงนี้แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนที่มาไม่ทันนะครับเพื่อนๆจะได้รับเป็นคะแนนไปนะครับโดยถ้าใครนะครับอยากจะ รู้ว่าโค้ดที่ผมเอามาแจกเนี่ยมีวิธีการรับยังไงนะครับก็ให้เพื่อนตั้งใจรับชมคลิปนี้ให้จบนะครับแล้วก็ก่อนจะไปรับชมคลิปกันเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับช่องของ CHOKUN Channel ด้วยนะครับ โอเคครับก่อนอื่นเลยเนี่ยให้เพื่อนๆนะครับทำการดาวน์โหลดแอปที่มีชื่อว่า TapCoin มาก่อนนะครับสำหรับแอปนี้เนี่ยเผื่อเพื่อนๆคนไหนยังไม่รู้จักนะแอปนี้จะเป็นแอปแนวทำภารกิจนะครับดาวน์โหลดแอปเพื่อที่จะเก็บสะสมคะแนนไปแลกเป็นเงินเข้าบัญชี True Money Wallet นั่นเองนะครับโดยสำหรับแอป TapCoin แอปนี้เนี่ยสามารถเล่นฟรีได้ 100% โดยที่ไม่ต้องลงทุนเลยนะครับสำหรับแอปนี้เนี่ยผมก็เล่นฟรีอยู่นะซึ่งนี่นะครับเดี๋ยวผมเปิดการถอนเงินให้ดูนะ อันนี้นะครับจะเป็นการถอนเงินเข้า True Money Wallet นะครับ สำหรับใครที่เพิ่งดาวน์โหลดไปใหม่เนี่ยการถอนเงินขั้นต่ำเนี่ยมันก็จะไม่ใช่ 75 บาทนะครับมันจะเป็น 1 บาทหรือ 10 บาทเนี่ยแหละอันนี้ผมจำไม่ได้แล้วนะ ก็สำหรับแอปนี้เนี่ยเพียงแค่เพื่อนๆดาวน์โหลดแอปไปเนี่ยสามารถที่จะสั่งถอนเงินเข้า True Money Wallet ได้เลยนะครับ โดยในส่วนของเหรียญเนี่ยก็สามารถหาได้จากการทำภารกิจต่างๆภายในตัวแอปนะครับ ซึ่งภารกิจที่มันจะสามารถทำเงินให้กับเราได้เนี่ยก็จะเป็นภารกิจจากหน้าแรกนี้เลยนะครับเขาจะมีรายการแอปเนี่ยมาให้เราดาวน์โหลดนะครับโดยแต่ละอันก็จะมีความยากง่ายที่แตกต่างกันออกไปนะครับอันไหนที่ดาวน์โหลดแล้วทำง่ายๆเนี่ยก็จะได้รับเหรียญน้อยประมาณนี้เลยนะโดยถ้าเพื่อนๆคนไหนจะทำนะครับผมแนะนำให้ทำหมวดที่มันเป็นสีเขียวหรือง่ายนั่นเองนะครับจะได้เหรียญที่ ง่ายที่สุดแล้วนะครับไม่ยุ่งยากซับซ้อนนะโดยในส่วนของแอปเนี่ยก็จะมีให้ดาวน์โหลดประมาณนี้เลยนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะลองทำกันดูได้นะแล้วก็มันจะมีเป็นวงล้อนะครับนี่จะเป็นวงล้อแห่งโชคตรงนี้นะก็สามารถที่จะหาเหรียญให้กับเราได้เช่นเดียวกันนะครับตรงนี้นี่เข้ามาเนาะก็ตรงนี้เนี่ยจะสามารถหมุนวงล้อได้15 ครั้งนะครับต่อ 1 วันตรงนี้ถ้าใครที่ดาวน์โหลดแอปนี้ไปเล่นเนี่ยก็อย่าลืมเข้ามาหมุนวงล้อเสี่ยงโชคตรงนี้ด้วยนะครับ ส่วนต่อไปนะครับเพื่อนๆส่วนต่อไปตรงนี้นะจะเป็นหมวดกิจกรรมนะครับสำหรับหมวดกิจกรรมตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถที่จะกดล็อกอินตรงนี้ได้นะครับนี่การล็อกอินก็จะได้รับเหรียญวันละ500เหรียญประมาณนี้เลยแล้วก็นอกจากนี้นะครับจะมีภารกิจสำหรับผู้ใช้ใหม่ให้เราทำด้วยนะครับโดยตรงนี้เนี่ยผมทำเสร็จไป3อันแล้วนะซึ่งภารกิจนะครับก็จะมีลงทะเบียนสำเร็จนะครับรับไปเลย 3,000 เหรียญทำแบบสำรวจก็รับอีก600แล้วก็เข้าร่วมกลุ่ม Facebook นะครับแล้วก็จะมีอีก2อันตรงนี้นะครับให้เพื่อนๆมาทำกันนะตรงนี้นะครับจะเป็นการเล่นมินิเกมนะครับการเล่นมินิเกมให้เพื่อนๆกดมาหมวดเกมตรงนี้นะครับหลังจากนั้นเลือกเข้าไปเล่นมินิเกมอันไหนก็ได้นะนี่กดเข้ามาอันใดอันหนึ่งนะครับแล้วก็เข้ามาเล่นประมาณนี้เลยนะนี่อันนี้นะอย่างสมมุติว่าผมกดเข้ามาอันนี้นะครับผมก็จะกดเล่นแบบนี้ไปนะครับแค่นี้เองนะในส่วนของการทำมินิเกมนะครับ พอได้แบบนี้ปุ๊บ เราก็จะได้รับพวกเหรียญพวกอะไรด้วยนะครับนี่เห็นปะก็เป็นประมาณนี้เลยนะในการทำมินิเกมนะครับ ส่วนต่อไปอันนี้จะเป็นการเชิญเพื่อนนะครับทุกคนการเชิญเพื่อนเนี่ยเรามีโอกาสได้รับเงินสูงถึง51 บาทนะครับต่อการเชิญเพื่อน1คนนะเพียงแค่เราเอารหัสเชิญของเราเนี่ยไปแนะนำต่อนะครับซึ่ง การเชิญเพื่อนเนี่ยมันจะแบ่งเป็น2หมวดหมู่นะครับมันจะเป็นการเชิญเพื่อนแบบธรรมดานะครับกับ KOC เนาะซึ่งไอการเชิญเพื่อนแบบธรรมดาเนี่ยมันก็จะได้เงินที่น้อยหน่อยนะครับแต่ที่เป็นรูปมงกุฎด้านขวาเนี่ยมันจะได้เงินเยอะขึ้นนะครับซึ่งการที่เราจะเป็นมงกุฎด้านขวาได้เนี่ยเราจะต้องเชิญเพื่อนให้ครบ10คนขึ้นไปก่อนนะครับถึงจะปลดล็อกเนาะก็ถ้าใครที่เป็นสายเชิญเพื่อนเนี่ยมันก็จะปลดล็อกด้านขวาให้นะครับในส่วนของการเชิญเพื่อนเราก็จะได้รับเงินเยอะขึ้นนั่นเองนะครับตรงนี้ใครเป็นสายเชิญเพื่อนก็ลองไปทำกันดูนะครับ โอเคทีนี้เดี๋ยวเรามาพูดถึงในส่วนของโค้ดอั่งเปา True Money Wallet ที่ผมจะเอามาแจกเพื่อนๆ200 โค้ดวันนี้นะครับก็ถ้าใครที่ดาวน์โหลดแอปนี้มาเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันจะมีเมนูโค้ดอั่งเปาอยู่ในหน้าแรกเลยนะครับนี่ที่เป็น ก้อนอิฐสีฟ้าๆตรงนี้นะให้เพื่อนๆทำการกดเข้าไปได้เลยนะครับ สำหรับโค้ดนะครับที่ผมจะเอามาแจกให้กับเพื่อนๆนะให้เพื่อนๆพิมพ์ตามผมตามนี้ได้เลยนะครับ นี่นะครับจะเป็นโค้ดอั่งเปานะ TCJYP88 นะครับ200 คนแรกเท่านั้นนะครับใครที่กดติดตามช่องผมไว้กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนี่ยผมคิดว่าไม่น่าพลาดนะซึ่งโค้ดตรงนี้เนี่ยผมก็ยังไม่ได้กรอกนะครับก็จะมากรอกให้เพื่อนๆดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับมันจะแรนดอมเงินรางวัลให้นะ มากสุดอยู่ที่200 บาทนะครับเราลองกดแลกรับกันดู โอเคครับของผมเนี่ยได้มา20 บาทนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยใครได้มากได้น้อยเนี่ยก็สามารถถอนได้หมดเลยนะครับตรงนี้ผมก็จะทำการกดถอนเงินตอนนี้เลยนะครับ โอเคนะครับ หลังจากที่เพื่อนๆทำการกดถอนเงินเนาะก็ให้กรอกเบอร์ True Money Wallet ของเพื่อนๆให้เรียบร้อยเลยนะครับ หลังจากนั้นให้เราทำการกดยืนยันการแลกรับได้เลยนะครับ โอเคครับ หลังจากที่เรากดยืนยันอะไรเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเราก็สามารถไปดูตรงประวัติการแลกรับซองอั่งเปาของเราตรงนี้ได้นะอันนี้จะเป็นประวัติของผมนะครับ ก็คือได้รับมา 20 บาทนั่นเองนะครับ เพื่อนๆอาจจะดวงดีกว่าผมก็ได้นะ บางคนอาจจะได้100 200 ก็ได้นะครับ ก็ถ้าใครที่ได้รับในส่วนของโค้ดอั่งเปาจากผมไป แล้วได้รับเงินกันเท่าไหร่ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันที่ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับช่องของ CHOKUN Channel ด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อนๆ เวลามีคลิป แจกซองอั่งเปาคลิปหาเงินเข้า wallet คลิปหาเงินเข้าบัญชีธนาคารเนี่ยเพื่อนๆจะได้มาดูกันได้ทันนะครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ